สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
นายณรงค์ ทิพย์สิริรองอธิบดีปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมการปกครอง ทำหนังสือถึงเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเรื่องขอยืมตัวข้าราชการช่วยราชการอ้างถึงหนังสือสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรลงวันที่ 15 กันยายน 2568 ตามหนังสือที่อ้างถึงสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรแจ้งว่ามีความประสงค์ขอยืมตัวข้าราชการสังกัดกรมการปกครอง ร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเบญจปักษ์ตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการส่วนประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขานุการกรมการปกครองมาช่วยราชการที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรในส่วนของงานประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นกรณีพิเศษเฉพาะรายอีกหน้าที่หนึ่งโดยไม่ขาดจากตำแหน่งเดิม ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปนั้น กรมการปกครองขอเรียนว่าเนื่องจากกรมการปกครองได้มีคำสั่งย้ายข้าราชการรายร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเบญจปักษ์ตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการส่วนประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขานุการกรมการปกครองไปดำรงตำแหน่งปลัดอำเภอเจ้าพนักงานปกครองปฏิบัติการกลุ่มงานบริหารงานปกครองที่ทำการปกครองอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปและกรมการปกครองมีนโยบายให้ข้าราชการที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งปลัดอำเภอจะต้องอยู่ปฏิบัติงานในพื้นที่เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์การทำงานในตำแหน่งปลัดอำเภอ ดังนั้นจึงไม่สามารถให้ข้าราชการรายดังกล่าวมาช่วยราชการที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและขอแสดงความนับถือ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2568 มีรายงานว่ากรณีเพจ CSILA ได้ตั้งข้อสังเกตการเติบโตทางราชการของร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเบญจปักษ์หรือผู้กองแคทที่ถูกย้ายไปเป็นปลัดอำเภอเมืองศรีสะเกษในวันที่ 2 ตุลาคม 2568 ล่าสุดมีหนังสือด่วนที่สุดจากรัฐสภาลงวันที่ 25 กันยายน 2568 ถึงอธิบดีกรมการปกครองเรื่องขอยืมตัวข้าราชการช่วยราชการลงนามโดยนายธงชาติรัตนวิชาเลขานุการประธานรัฐสภา รายละเอียดตามที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้นายวันมูฮัมหมัดนอมาทาดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 นั้น เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยประธานสภาผู้แทนราษฎรมีความประสงค์ขอยืมตัวร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเบญจปักษ์นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการสังกัดสำนักงานเลขานุการกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยมาช่วยราชการที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ในส่วนงานของประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นกรณีพิเศษเฉพาะรายอีกหน้าที่หนึ่ง โดยไม่ขาดจากตำแหน่งหน้าที่เดิม ทั้งนี้นับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาและขอขอบคุณล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ ทั้งนี้คำสั่งกรมการปกครองเรื่องการย้ายข้าราชการ ระบุว่าเพื่อประโยชน์ของทางราชการและการบริหารราชการของกรมการปกครองเป็นไปด้วยความเรียบร้อยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 57 และมาตรา 63 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน 2551 กฎกพว่าด้วยการย้ายการโอนหรือการเลื่อนข้าราชการพลเรือนสามัญไปแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งข้าราชการพลเรือนสามัญตำแหน่งประเภทวิชาการในหรือต่างกระทรวงหรือกรมพ.ศ. 2564 กฎกพว่าด้วยการย้ายการโอนหรือการเลื่อนข้าราชการพลเรือนสามัญไปแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งข้าราชการพลเรือนสามัญตำแหน่งประเภททั่วไป ในหรือต่างกระทรวง หรือกรม 2564 กฎกพว่าด้วยการให้ข้าราชการพลเรือนสามัญได้รับเงินเดือนพ.ศ. 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติมประกอบคำสั่งกรมการปกครองเรื่องการมอบอำนาจให้รองอธิบดีกรมการปกครองปฏิบัติหน้าที่ในฝ่ายต่างๆและมอบอำนาจให้ปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมการปกครองลงวันที่ 10 มีนาคม 2568 จึงให้ย้ายข้าราชการจำนวน 36 ราย ดังบัญชีรายละเอียดแนบท้าย โดยลำดับที่ 23 คือร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเบญจปักษ์นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการส่วนประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขานุการกรมการปกครอง ไปเป็นปลัดอำเภอเจ้าพนักงานปกครองปฏิบัติการกลุ่มงานบริหารปกครองที่ทำการปกครองอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษ
สวัสดีค่ะ แคทอาทิตยาค่ะ กรมการปกครองขอแสดงความยินดีกับความรักทุกรูปแบบ พร้อมเป็นนายทะเบียนให้กับทุกคู่รัก กลายเป็นคู่สมรสตามกฎหมายใหม่ และจะต้องเตรียมตัวอย่างไรก่อนไปจดทะเบียนสมรสเท่าเทียม ไปดูกันเลยค่ะ
คุณสมบัติของผู้จดทะเบียนสมรสเท่าเทียม 1. บุคคลทั้งสองจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ กรณีผู้เยาว์จะต้องนำบิดามารดาหรือผู้ปกครองมาให้ความยินยอมด้วย 2. กรณีอายุต่ำกว่า 18 ปี จะต้องได้รับอนุญาตจากศาล 3. ไม่เป็นคนวิกลจริตหรือไร้ความสามารถ 4. ไม่เป็นพี่น้องร่วมบิดามารดา หรือร่วมแต่บิดามารดา 5. ไม่เป็นคู่สมรสของบุคคลอื่น 6. ผู้รับบุตรบุญธรรมจะสมรสกับบุตรบุญธรรมไม่ได้ 7. หญิงที่ชายผู้เป็นคู่สมรสตาย หรือการสมรสสิ้นสุดลงด้วยประการอื่น จะสมรสใหม่ได้ต่อเมื่อสิ้นสุดการสมรสไปแล้วไม่น้อยกว่า 310 วัน เว้นแต่สมรสกับคู่สมรสเดิม คลอดบุตรในระหว่างนั้น มีใบรับรองแพทย์ว่าไม่ได้ตั้งครรภ์ศาลมีคำสั่งให้สมรสได้ และบุคคลที่มีอายุไม่ครบ 18 ปีบริบูรณ์ ศาลอาจอนุญาตให้สมรสได้ เอกสารที่ใช้ในการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียม 1. บัตรประจำตัวประชาชนคู่สมรส 2. พยานบุคคล 2 คน อายุ 20 ปีขึ้นไปค่ะ
จดทะเบียนสมรสเท่าเทียมได้ตั้งแต่วันที่ 23 มกราคม 2568 ทุกที่ว่าการอำเภอและสำนักงานเขตทั่วประเทศค่ะ